บทสวดก่อนนอน สยานัสสะเจปิภิกขเวภิกขุโนชาครัสสะ ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุนอนตื่นอยู่ อุปัชชติกามวิตักโกวาพยาปาทะวิตักโกวา วิหิงสาวิตักโกวา ถ้ามีกามวิตกพยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ตัญจะภิกขุนาทิวาเสติปชหติวิโนเทติพยันตีกโรติ และภิกขุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ อนะภาวังคเมติ แต่สละทิ้งไปถ่ายถอนออกทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ สยาโนปิภิกขเวภิกขุชาคโรเอวังภูโต อาตาปีโอตตัปปีสตะตังสมิตัง อารัทธวิริโยปหิตัตโตติวุจตีติ ภิกขุทั้งหลายภิกขุที่เป็นอย่างนี้แม้กำลังนอนตื่นอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร รู้สึกกลัวต่อบาปอกุศล อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ตัสสะเจอานันทะภิกขุโนอิมินาวิหาเรนะวิหารโต อานนท์ถ้าเมื่อภิกขุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สยนายะจิตตังนมติ จิตน้อมไปเพื่อการนอน โสสยติเอวังมังสยันตังนาพิชชาโทมนัสสาปาปกาอกุศลธรรมาอันวาสวิสันตีติ ภิกขุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่าอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คืออภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ อิติหะตัตถะสัมปชาโนโหติ ในกรณีอย่างนี้ภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น